กันเลยเพราะว่ายังไงรู้ไหมวัคซีนเนี่ย หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วมันมีหลายแบบหลายยี่ห้อแต่วัคซีนแบบนึงที่หลายๆคนสงสัยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าเรื่องของวัคซีนที่เขาใช้แบบฉีดพ่นทางจมูก
ค่ะ
อุ๊ย
ประเทศจีนเขามีเขากำลังพัฒนาอยู่หลายๆประเทศนอกเหนือจากจีนเขาก็พัฒนาเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับที่ประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกันติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า มีสาระนะจ๊ะจะเล่าให้ฟังว่าความคืบหน้าครับในการพัฒนาวัคซีนโควิดสัญชาติไทยนี่เลยดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติในฐานะนักไวรัสวิทยาออกมาระบุว่า ขณะนี้นะครับทีมวิจัยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเรียกสั้นๆสวทช.
ค่ะ
เขาได้พัฒนาวัคซีนแบบหยดจมูก
โอ้ย
แบบฉีดก็มีเอาค่อยๆเล่าแบบนี้คือชนิดแรกนะครับเขานำไวรัสไข้หวัดใหญ่มาตัดแต่งให้เชื้อมันอ่อนลง
อา
แล้วผสมกับเปลือกหุ้มของไวรัสโควิด ที่เป็นแบบปุ่มยื่นออกมานะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้กำลังทดลองกับหนูพบว่าปอดของหนูมีแอนติบอดีสูงมาก
อืม ค่ะ
ว้าว
ส่วนชนิดที่2คือการนำไวรัสอะดีโนที่มีการแสดงออกของโปรตีนก็คือสไปค์ไอ้แหลมๆนั่นแหละเป็นตัวเปลือกหุ้มของไวรัสโควิดที่ผมอธิบายไปแล้ว
หนามๆอะ ค่ะ อืม
เขาใช้ยาตัวนี้ฉีดพ่นนะ พ่นแบบละอองฝอยเข้าจมูกให้กับหนูทดลองจำนวน2เข็ม
ค่ะ ค่ะ
ผลทดสอบในการพ่นเชื้อโควิดให้กับหนูพบว่า
เป็นไงบ้าง
หนูไม่มีอาการป่วยหรือตายสามารถกินอาหารได้ปกติน้ำหนักไม่ลดด้วย
ค่ะ
ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้
ไปในทิศทางที่ดี
ไปในทิศทางที่ดีครับน้องใบตอง
ค่ะ อา
ขณะนี้ทีมวิจัยอยู่ระหว่างการดูข้อมูลปริมาณของไวรัสในปอดของหนูทดลองก่อนนำข้อมูลมาเสนอให้กับทางอย.เพื่ออะไรเพื่อขออนุมัติ
ค่ะ
การทดสอบในมนุษย์เฟสที่1และเฟสที่2และประสานบริษัทคินเจนไบโอเทคจำกัดซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
นำวัคซีนไปใช้ทดสอบได้จริงและคาดว่าจะมีข่าวดีภายในปีหน้า
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำการทดลองในช่วงปลายปีในประเทศไทย
ใช่ อ่ะก็เป็นเรื่องดีๆให้มาฟังกันจะได้รู้สึกเบาใจสบายใจเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าเขาบอกว่าไอ้วัคซีนถ้าไม่ใช่วัคซีนที่แบบสามารถฉีดทางจมูกมันอาจจะได้ผลดีกว่า
จมูก
อืมเพราะว่าเกี่ยวข้อง
ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยไง
ใช่
กับ
หนึ่งคือไม่ต้องเจ็บตัว
ระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็เข้าไปได้เลย
เอออะเป็นเรื่องราวที่ได้รู้เอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็แน่
ค่ะ